หมูนี่หมูใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้ยเหยียบเบิด ตอนเราก็ว่าซ้ำผู้เหยียบ
เห็ดเผึ่งหวานครับ ซอยกำลังเก็บอยู่
เอาเบิด
ครับเห็ดเห็ดหน้าแล้งครับ มื้อนี้วันเสาร์ ที่ยี่สิบ มีนาคมครับสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ครับมื้อนี้ เห็ดเกิดเดือนสี่เดือนห้าครับพี่น้อง
อืม
มึงครับ
ไว้
ผู้ซอยเต็มมือเต็มไม้เต็มมือแล้วครับมึง สองดอกนี้ใส่น้ำ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลูกอีสานพาลุยพาพี่น้องมาเก็บเห็ดอีกคือเก่าแหละครับ เก็บเห็ดช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลฤดูกาลของการเก็บเห็ดครับช่วงเดือนสี่เดือนห้าครับทั้งจันทบุรี มี เอฟ ซี พี่น้องบางคนครับ คอมเมนต์เข้ามาว่าเออมันแม่นอยู่ว่าเก็บเห็ดช่วงเดือนห้าเดือนสี่เดือนห้าว่าซั่นครับหน้าแล้งครับ อันนี้อีหลีครับเนี่ย อันนี้เดือนมีนาครับ เห็ดเดือนฝนตกลงมาก็ได้เก็บเลยครับเห็ด บ่ทั้งจันทบุรีมันอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง ก่อนที่เก็บเห็ดก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์กดติดตามและกดกระดิ่งครับพี่น้องเพื่อติดตามคลิปต่อไปครับมื้อนี้ก็มากับผู้ซอยครับมื้อนี้ผู้ซอยว่างครับนี่ กำลังเก็บอยู่ครับ
อันนั้นไปเบิ่ง
ออกอยู่เป็นเปลี่ยนครับ พอแล้วครับ
เกี่ยง
อันนี้มันก็บานนะครับแต่ว่าเห็ดหน้าแล้ง คันบานเนี่ยมันก็ กินได้อยู่ครับมันมันบ่คือหน้าฝนคันหน้าฝนบานนี่เปื่อยหมดแหละครับ นี่ครับมาพอเห็ดเผิ่งหวานสองดอกครับพี่น้อง นี่ ในผู้ซอยเก็บน้ำเก็บ
เฒ่าแล้ว
นี่ครับ มีดด้วยเสร็จเนาะ เนี่ยพ่อเห็ดผึ้งหวานสองสามดอกครับโอ้นี่ครับอยู่นี่อยู่ใกล้ๆนี่ครับนี่ เหยียบเหยียบสองสามดอกครับมั้ง นี่แต่ดอกงามๆเลย โอ้แม่งอย่างคือ บุญบันบุญบันกัน นี่ครับ อยู่นี่อีกดอกหนึ่งสองสามดอกครับนี่ อยู่ข้างในเนี่ย
โอ้ย
โอ้มันเกิดอยู่หกหน่อยหนึ่งครับ เห็ดผึ้งหวานครับเห็ดพวกนี้แซ่บครับเนี่ย นี่ครับมาพออีกครับโอ้ยมันเห็ดยังไงคือขาว เห็ดนั่นกินได้บ่เห็ดผึ้งไฟบ่ บ่แมน
บ่แม่น
อยู่นี่ครับดอกหนึ่ง
เสียมได้ล่ะ
นี่ก็หลายดอกอยู่ครับแม่อยู่ข้างในอีกดอกหนึงครับ ครับพูดปล่อยเก็บครับ ขาขาดจ่อย ขายุ่น อ้าวไว้เป็นเสียครับ โอ้เต็มตาครับพี่น้อง หมูนี่หมูใหญ่ครับพี่น้อง ทั้งหลังหมดครับหลาย เป็นสิบดอกเลย เอาเก็บก่อนครับบัดน่ะ
ถอยหลังไปเหยียบอีกสิ นี่น่ะ เอาใส่ล่ะ
หมูนี่หมูใหญ่ครับพี่น้อง
โอ้ยเสียเบิด แต่เราก็ว่าซ้ำผู้เดียว
เห็ดเผึ่งหวานครับ
ตัวนั่นหรอมันก็เต็มไว้อย่างจ้ะ ดูดูมันก็คือหลายอย่างล่ะ ลากเอาเนาะ
โอ้ เก็บมวนเลยครับพี่น้อง
ดอกอยู่นี่เก็บแล้วบ่ ฮะ ดอกอยู่นี่เก็บแล้วบ่
อ้าวได้แกงไงแล้วครับ
เข้าไปบูเข้าไป
หมูนี่คือสิหมดแล้วครับ เดี๋ยวหาหมูใหม่ก่อนครับโอ้หมูนี่หมูใหญ่ครับพี่น้อง ติดตามไปกันน้ำกันนะครับพี่น้อง นี่ผู้ซอยกับมาพ่ออีกหมูหนึ่งครับ หลายดอกอยู่ ซอยกำลังเก็บอยู่
เขาเบิด
ครับเห็ดเห็ดหน้าแล้งครับ มื้อนี้วันเสาร์ ที่ยี่สิบ มีนาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับมื้อนี้ เห็ดเกิดเดือนสี่เดือนห้าครับพี่น้อง ครับ หมูนี่หมูใหญ่คือกันนะครับเนี่ย โอ้ยขาหลุด
แต่มันดอกพอกี่กีคือสิงามบ่
มึงครับ
ไปเต็ม
ผู้ซอยเต็มมือเต็มไม้เต็มมือแล้วครับมึง
ได้ดอกซ้ำเขาได้ที่แรกค่อย มันบานเราเลย
กับสิเต็มกระตาแล้ว หมูใหญ่เลยครับหมูเนี่ย
สบายดี ดัก ย้ำเขาแล้วค่ะ
หมูนี่ ก็เต็มกระตาครับ เดี๋ยวหาต่อก่อนครับโอ้ยังไงสิมีถุงใส่เนาะบัดนี้เนาะต้องหาถุงใส่แล้วเหรอครับบัดนี้ มันเต็มกระตาแล้ว เดี๋ยวจัดเฮ็ดดีๆก่อนเดี๋ยวมันจะมุน อ่ะติดตามไปน้ำกันครับพี่น้อง จะได้เพิ่มอีกวะ เห็ดผึ่งหวานครับ เดือนสี่เดือนห้าครับโอ้ ออกกับพ่อได้กินนี่ครับ ครับ บากผักหวานปลาครับโอ้หลายครับเนี่ย เดี๋ยวเก็บไปเพาะบ้างครับลองไปเพาะบ้างมันจะติดบ่ พ่ออีกครับเนี่ย สองสามดอกครับ สี่ดอกครับ มาเบิ่งเพาะมาพออีกหมู่หนึ่งครับนี่สี่ดอกหนึ่งสองสามสี่สี่ดอกครับมีแต่ดอกงามๆครับ เดี๋ยวให้ผู้ซอยเก็บครับ
สี่ แข็ง เฮ็ดเผิงขมเนี่ยกัน
โอ้หมูนี่หมูใหญ่อยู่ครับพี่น้อง เต็มกระตาแล้ว
อืม
นี่ครับ หนึ่งสองสาม สามดอกครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปเก็บอยู่อันข้างในอีกครับสองสามดอก
อืม
โอ้ย หกหลายพี่น้อง
เทิงอีก
โอ้ย หกหกคักหกแน่ครับ โอ้ โอ้นี่ครับ บูป้าเขาไปเอาครับ ออกคักออกแน่ครับเห็ดเผิงหวานนะ โอ้ยหล่นตาตาแล้วครับพี่น้อง
ข้างหนึ่งเห็นไหม
เกิดอยู่ใต้กอไผ่ครับ โอ้เป็นแต่มีห้างมิมแต่น้อยเนาะ โอ้ พอห้างมิมแล้วครับพี่น้อง เห็ดอยู่ใต้กอไผ่ครับ พอทั้งห้างมิมทั้งเห็ดครับโอ้นี่ครับ ห้างมิม เอาหมันทั้งเห็ดก็ทั้งห้างมิมแล้วครับบัดนี้เสียวห้างมิมแล้วครับบัดนี้ ห้างมิมอยู่นี่กอไผ่ครับตำตำ เดี๋ยวเดี๋ยวมิมแล้วครับบัดนี้ โอ้ โอ้มิมห้างนี่ก็ให้ตัวเนาะครับแกบอกซื้อบินออกมาหรอ เดี๋ยวมิมก่อนครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ในทั้งมิมในทั้งได้ทั้งเห็ดครับ หมานอยู่ครับมาเนี่ย เอาเก็บก่อน มิมเราก็เก็บเห็ดต่อละครับบัดน่ะ อยู่น้ำกันเลยครับอยู่รอๆให้เอินมิมละเห็ดก็ได้
ไป
พุ่นดอกหนึ่ง อยู่เงาอันนั้นพุ่น
สองดอกเท่านั้น สองดอก
นี่ครับ ดอกงามเลย สองดอกนี้ใส่น้ำ โอ้มือนี้ก็หมันครับอยู่ครับหมันทั้งมิมครับ เห็ดก็ได้เต็มกระตาครับพี่น้อง ทั้งมิมทั้งเห็ดครับเอา เก็บเห็ดเดินที่เดินหากับหมันครับอยู่ครับเห็ดผึ่งหวาน เอามาคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับพี่น้องเพื่อติดตามคลิปต่อไปครับมาคลิปเก็บเห็ดกะ กดติดตามไว้ด้วยครับกดติดตามแล้วกดกระดิ่งครับ เอาคลิปนี้ก็สวัสดีครับ